สวัสดีครับ ท่าน เคยเห็น หลากหลาย บ้านเรือนที่ เปิดน้ำ เบาๆแบบนี้ครับ ผมเคยถามทำไมถึงเปิดเบาจัง เขาบอกว่าเพื่อประหยัดน้ำครับ บางคนมาเปิดไหลทั้งวัน ไหลหยดย้อยทั้งวัน แต่ผมว่าเป็นการเข้าใจผิดนะครับ ถังใบนี้นะครับ จุปริมาตรของถังใบนี้ประมาณห้าสิบลิตร หรือห้าสิบ อะไรเนี่ยนะ พอเปิดน้ำอย่างนี้มันเต็มมันก็ สิ้นเปลืองแค่ห้าสิบเหมือนกัน แต่ทีนี้มาอีกมุมมองหนึ่ง เราเปิดอย่างแรง